นี่แม่แย้ม ฉันจะไปเช่าแผงเปิดร้านขายของตลาดนัดในเมืองนะ แม่แย้มเห็นด้วยกับฉันไหมล่ะ
ก็ดีสิยายอุไร ฉันจะบอกให้ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปซื้ออุปกรณ์ตลาดนัดให้ไกลถึงกรุงเทพแล้วนะ เอ็งไปที่ร้านโรจน์พาณิชย์เขามาเปิดสาขาที่ศรีราชาแล้วนะ เขาขายโครงเหล็กตลาดนัด ขาโต๊ะแผงลอย แคร่ไม้ไผ่ เหล็กเขาดี ทำเองขายเองไม่เป็นสนิม ทำมาเป็นสิบสิบปีแล้วนะ
เออ ดีเหมือนกัน แล้วมันไปยังไงล่ะ
ร้านเขาอยู่ใกล้สี่แยกบ่อยางใน เครือสาพัฒน์นี่เอง เออ แล้วพวกอุปกรณ์ตลาดนัดทุกชนิด พวกไม้แขวนเสื้อ ถุง หุ่น ราว ตะแกรงเขาก็มีนะ ไปไม่ถูกก็โทรถามนะ 098 837 0639 หรือเข้าไปหาใน Facebook หาคำว่า โรจน์พาณิชย์สาขาศรีราชา โครงเหล็กตลาดนัด
นี่แม่แย้ม ฉันจะไปเช่าแผงเปิดร้านขายของตลาดนัดในเมืองนะ แม่แย้มเห็นด้วยกับฉันไหมล่ะ
ก็ดีสิยายอุไร ฉันจะบอกให้ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปซื้ออุปกรณ์ตลาดนัดให้ไกลถึงกรุงเทพแล้วนะ เอ็งไปที่ร้านโรจน์พาณิชย์เขามาเปิดสาขาที่ศรีราชาแล้วนะ เขาขายโครงเหล็กตลาดนัด ขาโต๊ะแผงลอย แคร่ไม้ไผ่ เหล็กเขาดี ทำเองขายเองไม่เป็นสนิม ทำมาเป็นสิบสิบปีแล้วนะ
เออ ดีเหมือนกัน แล้วมันไปยังไงล่ะ
ร้านเขาอยู่ใกล้สี่แยกบ่อยางใน เครือสาพัฒน์นี่เอง เออ แล้วพวกอุปกรณ์ตลาดนัดทุกชนิด พวกไม้แขวนเสื้อ ถุง หุ่น ราว ตะแกรงเขาก็มีนะ ไปไม่ถูกก็โทรถามนะ 098 837 0639 หรือเข้าไปหาใน Facebook หาคำว่า โรจน์พาณิชย์สาขาศรีราชา โครงเหล็กตลาดนัด